เปิดเฟรมครับหมี เป้าหมายอยู่ที่ครึ่งวงกลมครับ
ดูดีแล้วเว้ย
อะไรเดียวนี่เลยคนเลยเกี่ยวเลยดูมันแตก อะไรเดียวเปิดแตก
เลือกยังไงดีครับมิดลูกนี้
ผู้ซ่อมไหน
อื้อหือแม่นจริงครับลูกนี้
บ่ดีครับบ่ติด
เลือกน้ำเงินครับลูกนี้ เผื่อกันไปน้ำตัวครับลูกนี้
เอาได้
หายไปก่อน เห็นหลุมไม่ได้แล้วครับช่วงนี้
ดูไม่กันเลย
ใบอะไร
เออ
โอ้โห
ไม่สนแล้วว่าใครอยู่หลังต้องมาต้องยานข้างหลังก็ซัดเลย
แม่นจริงๆครับ
เดี๋ยวไปเก่งวันข้างหลังซัดเลย จะชอบ
เพิ่งขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ครับก็
อ๋อ
ฟอร์มกำลังสด
ปึ๊บลงสละปึ๊บ เอาไว้ใคร บ่ได้ก็หยัดมันออกละ
อืม ขมจริงๆครับก็
เอากี่บ่อยก่อน
สองลูก
ตีเต็มใบเลยเว้ย มันเด้งมาลงพอดี เอาละอันนี้เสียอะไรเบิ่ง อยู่หมองเดียวกัน เดี๋ยวมันนอนมันเด้งออกมาปั๊บตัวนั้นลงเลยนี้
มีเช็ดบ่อยได้ครับ
เออนั่นละ ตีเดียวมันนอน
ขาววิ่งขึ้นบน
เด้งออกมาปั๊บปะเตตัวนั้นปั๊บลงพอดี
น่าเล่นครับลูกนี้
อยู่ในโทรศัพท์ตัวเองก็เรียนรู้อยู่ จัดไป เรียมผู้วาน บ่เรียม
เตรียมกำลังมากกำลังหาตอนไหน
เลือกกันครับหมียังรอได้ครับ
อยู่หมองเก่ามิด
เอาละมิด
ผู้ว่ามันได้เลยนะ
บอยเขาเลยบ่ตรง
บอกเวลามันเด้งออกนะเขาบอกให้เรียมหัวนอนปั๊บเวลามันเด้งออกปั๊บมันสิลง อืมเรียมในโทรทัศน์
ยังไม่โทรศัพท์
โอ้ยออกเซ็ต
บ้างอยู่ เลยไม่เที่ยว
กันดีครับลูกนี้
แม่นแดงกับแม่นแดงลูกเรือนี่มันยับออกมาจากหน่อยก็
แบบโทรทัศน์นะ
แต่แดงมันแต่แดงมันติดสิ่งมันยิงขาวเหนียวไปหมดเลย
มึงตัวมา
อ๋อยิงเรียมหัวนอนเวลามันเด้งออกมา
กูมากับหกโมงกว่านี่แล้ว
โอ้โห บ่อยลูกนี้สวยครับก็
จำจำจำ
สดจริงๆครับชั่วโมงนี้
ขนาดมันยังมาอยู่อ่ะเสียกระดูกก่อนกับพ่อเดี๋ยวพ่อปีนไปหลาย
เจ็ด
เดียวเดียวได้ครับที่มาเรียนได้
กันยุดก็เห็นอยู่
ดูวันนี้ครับจะผ่านด่านแบงค์ไปได้ไหม
นี่
โอ้โห follow through ครับ
มันเอาอีกได้มิดอ่ะ
เบอร์
โดนบางแบบนี้ขาววิ่งครับ
เจอบ่อยสาม
บ่ดีไปบ่ได้หัวคนใหญ่ นี่แหละกูรอโต้เลยอยู่ดีเอง
เดี๋ยวไม่ครึ่งเดี๋ยวไม่ครึ่งนึงวะ
โอ้ลุงบ่เห็นครับ
แดงมีห้อยปากหลุมครับลูกนี้ ต้องสู้เต็มตัวครับหมี สวยครับ
ติดขาว
อือหือแทงออกมาแล้วร้องเลยครับลูกนี้
ของไอ้ควายมันต้องบีด
ไปฝุ่นมาตัดไป
กินด้ามแกงอะไรเลย
โตไหมครับลูกนี้ อือหือเจตนาตั้งดำครับลูกนี้มิด เบาเกินไปนิดนึงครับ น้ำหนักทิศทางเยี่ยมครับก็
คุณน้ำเม็ด
เข้าสนุกครับลูกนี้ ขาวยังไงหมี เสียสองครับแบบนี้
มันได้น้ำยังเหลี่ยมแม่นได้มันมีเหลี่ยมแม่นอยู่อันนี้มันมีเหลี่ยมแม่นอยู่
เอาเจ้าละ
อือหือ
แต่บัดนี้รุดโต๊ะกับว่าแล้วล่ะ
แล้วมาตั้งให้ก๊อตแบบนี้
บ่ได้ตามว่า
อาจจะเต็มใบ
อ๋อมึงขาวเปียมันยังมีเหลี่ยมแม่นอยู่
โอ้ย
ถ้าขาวเปียมันมีเหลี่ยมแม่นที่งาน
มองยากจังเลยอย่างหนึ่งนี้
สวย
เฮ้ย
เบาได้เบานะ
ด้วย
เจ็ดกรอบแหลบ
อือหือ
เอา
ใส่จริง
เออ
ฟาวครับก็เสียสองครับแบบนี้
ต่างดำเลย ตาบ่เปลี่ยนเลยเนาะ
แง่โคตร
นี่ละนี่ละเกี้ยวเกี้ยว
ก็อย่าไปกันหมดแล้ว เขาแป๊บแป๊บ เขาแป๊บแป๊บ
เฮ้ยนอน
เฮ้ย
จบยังไง
หายรีบโดด
มันจับถูกไหมได้เสียครับ
อืมเล่นได้ครับมิดลูกนี้
ขนาดเกียร์ถือยังว่าเปลี่ยนเอา
มันเดิมกันยังคือคู่มันนั่นเลย
เออมัน
หายรีบเกินไฟกันนี่มันล่ม
โอ้โหสู้เลยเหรอก๊อต
โอ้โห
ลงไปเลย
เหลือแล้วล่ะเขาเต็มเลย
เสียบอย่างเดียวครับชั่วโมงนี้ก็
เขาเต็มเลยแหละ
อืมเดี๋ยวมาเข้าสนุกลูกนี้แบงก์ก็เอาไปหนึ่งครับ
มามัวสิมัวสิมัน
เฮ้ยเฮ้ยจะหิวไปไหน
อย่าง
เอ้าจ้า
เอาละมิดได้ลูกตั้งครั้งแรกครับในเฟรมนี้
หาซ่องเขากำลังมาล่ะ เขากำลังเตรียมผังตอนนี้เขาลองเก็บก่อน
ผู้ใด
นี่แน่
ที่ไหนดับ
ไปเลย
ผู้แบ่งเข้ามาผู้ใดสิมา
เขียว
แบบนี้
กำลังมา
หล่อเลือกได้ครับ
ว่าท่านไหนเพิ่งงาน
ชอบหลุมไหน
ผู้ใดก็
หายไปมิด
อุ้ยมันจะไปเลย
พลาดไม่ได้กันทั้งสี่ครับ
ลงไป
เขียวห้อยปากหลุมนะมิดลูกนี้ หายไป โอ้โห แม่นครับ
มันน่ากลัว
น้ำหนักยังขาดนิดนึงครับ
บอกแต่ข้ามรักเขาประสูเลย
อืมแล้วมาเคี่ยวมาเค็มด้วยครับวันนี้รุ่นพี่อย่างมิตร จะปิดก๊อตอยู่หรือเปล่าครับวันนี้ กันดีครับก๊อต เขียวเด้งแล้วครับแบบนี้ เอาละดูลูกยาวๆบ้างครับมิตร บางกว่าครับ
กันดีกันดี
หลุดหลุมกลางไหม หมีมาดูปาดหน้าครับลูกนี้ เข้าสนุกครับ
เอ้ย ยืนพอได้แทงน้อย
ไม่เหลือแค่หรอ
จบยังไงครับมิตร อืมเล่นได้แล้วก็ บางกว่า เอาละมาดูแบงค์บ้างครับ อืมอย่างหนาครับ
อุ้ยหมีเอ้ยหมี นี่มันงาใกล้เลย
เบาได้เบานะ
โอ้เชื่อไง
อืม พอดีพอดีครับแบบนี้
เสือก
น้ำหนัก อือหือ หลุมยาวยังเล่นได้ครับ
แทงเพิ่มจะเฉย
แต่ต้องใช้ความแม่นหน่อยครับลูกนี้ บางกว่า
หลอกใต้ไม่เป็น
เขาเอามิดอีกแล้วเต็มไว้
เก็บไปได้สองครับมี
แกวิทย์
มิดได้แก้สนุกต่อเนื่องครับเฟรมนี้
ที่มันบ่มันบ่มี
เปิดเฟรมมาเสียบแม่นโดนวางสนุกทั้งเฟรมเลยครับ ก็ยังไม่ใช่ปัญหาครับมิตร
เอาเอาเอาอยู่มันดีอยู่
หมีบอกเอาครึ่งหนึ่งได้ไหมครับมันโดนนิดเดียว
แห้งแล้ว
แอบสู้ครับก๊อตลูกนี้สวยงามครับ
กอดกอดเอา
ลูกล่อลูกชนดีครับ
กอดจะได้กับพี่ได้กอด
ดีแล้วแหละครับคนแม่นนะแต่ก็ใต้น้อง
ดูลูกนี้นะ
แม่เสียดีนะ
หมี
แม่นจริงไหม
เกี่ยวกูอยู่
บางกว่าก๊อต
มานั่งมือสิ
เอ้ยเอ้ยมีแห้งเลยเอ้ย อีกนิดอีกนิดอีกนิด
แบงซ้ำแบงซ้ำเถอะ
หน้าบ้านครับแบบนี้
ปิดเกมแบงปิดเกม
ไม่ดีเฮ้ย
ต้องดูว่าแบงค์จะเอาขาวเล่นดำยังไงครับลูกนี้ มันม้วนครับ
มิด มันว่ากูอยู่มันแทงมันลงจักเทื่อเนาะ เขาคือเหรอ เดี๋ยวสิ มีการดี
เยี่ยมครับหมี